หนูได้รับคำถามค่ะหลายๆ ครั้งเลยทุกคนว่าทำไมใช้กฎแรงดึงดูดแล้วทำไมถึงยังไม่ได้ผล บางครั้งก็ได้ผล บางครั้งก็ไม่ได้ผล ซึ่งจริงๆหากเราทุกคนค่ะเข้าใจในเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูด เราต้องได้ผลแบบ 100% ได้ผลทุกครั้งไป ถ้าเราเข้าใจการใช้กฎแรงดึงดูดอย่างแท้จริง จริงๆค่ะเรื่องของกฎแรงดึงดูดเนี่ย ปิ๋วอยากจะบอกทุกคนนะคะเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโลกของเราเต็มไปด้วยพลังงาน แล้วการที่เราจะดึงดูดได้นั่นหมายความว่าสภาวะพลังงานภายในของเราต้องเป็นสภาวะพลังงานเดียวกันกับจักรวาลเดียวกันกับกฎของแรงดึงดูด ซึ่งสภาวะจิต ของการใช้กฎแรงดึงดูดแบบไหนล่ะที่จะสามารถทำให้เราทุกคนค่ะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างได้ผล สิ่งที่สำคัญเลยนะคะทุกคนการที่เราจะสามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลนั่นเกิดจากการที่เราค่ะมีสภาวะจิตภายในของเราที่เรามีความรู้สึกจากข้างในว่าเราอุดมสมบูรณ์หลายๆ ครั้งค่ะที่เราใช้กฎแรงดึงดูดทำไมถึงได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างเพราะเราไม่สามารถจับสภาวะจิตของเราได้หรือบางครั้งค่ะเราใช้โลกภายนอกใช้ความขาดแคลนจากโลกภายนอกแล้วใช้กฎแรงดึงดูดขณะนั้นขณะที่เราขาดแคลนแล้วมาดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราปรารถนา แต่การที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ผลจริงๆนั้นหากใครก็ตามที่คุณฝึกฝนจิต หากใครก็ตามที่คุณทำสมาธิ หากใครก็ตามที่คุณสามารถเข้าถึงความรู้สึกภายในของคุณได้คุณจะรู้เลยว่าสภาวะจิตข้างในของคุณสำคัญมาก เพราะสภาวะจิตข้างในของคุณคุณต้องรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ก่อน ไม่สำคัญนะคะทุกคนว่าภายนอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภายนอกของคุณฐานะของคุณจะเป็นแบบไหน ชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหนคุณจะเจอความท้าทายอะไรบ้างเข้าสู่ชีวิตของคุณณขณะนั้น แต่สิ่งที่สำคัญค่ะคุณต้องรู้สึกเข้าไปในระดับจิตภายในของคุณ ว่าคุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามข้างในของคุณค่ะรู้สึกว่าคุณอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณใช้กฎแรงดึงดูดไม่ว่าเรื่องของเงินเรื่องของวัตถุเรื่องของการงาน คุณรู้สึกว่าคุณอุดมสมบูรณ์จากภายในและคุณคู่ควรที่จะได้รับ สำคัญนะคะทุกคน เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควรที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณร้องขอคุณอธิษฐานออกไป เมื่อข้างในคุณค่ะรู้สึกว่าคุณอุดมสมบูรณ์ รู้สึกว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณร้องขอ และคุณอธิษฐานออกไป คุณจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ แต่ส่วนใหญ่เราเป็นแบบไหนรู้ไหมคะ ซึ่งเมื่อก่อนปิ๋วก็เคยเป็นแบบนั้น สภาวะที่เราใช้เวลาเราใช้กฎแรงดึงดูด ตอนนั้นเหมือนเวลาที่เราค่ะต้องการเงิน แล้วเราปรารถนาและอธิษฐานจิต ที่เราปรารถนาจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเข้ามาในชีวิต เมื่อเราอธิษฐานร้องขอ เราอธิษฐานร้องขอไปด้วยความรู้สึกแบบไหน ถ้าเราอธิษฐานร้องขอไปด้วยจิตขณะนั้นที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีเงิน แล้วเราปรารถนาที่จะได้เงิน นั่นคุณกำลังส่งคลื่นพลังงานกำลังส่งความรู้สึก ว่าคุณขาดแคลนเงิน พอคุณส่งคลื่นของความขาดแคลนออกไป คุณจึงไม่สามารถดึงดูดเงินเข้ามาได้วันนี้หากคุณปรารถนาที่จะดึงดูดเงินเข้าสู่ชีวิตของคุณ คุณจงเขียนเป้าหมายของคุณ ตามจำนวนที่คุณรู้สึกว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับ เหมือนคุณคู่ควรที่จะได้รับเงิน 100,000 บาท คุณรู้สึกว่าเงิน 100,000 สำหรับคุณ มันเคยผ่านมือคุณมาแล้ว คุณรู้สึกว่า มันง่าย คุณสามารถได้มันอย่างแน่นอน แล้วคุณก็เขียนเป้าหมายไปว่าคุณร้องขออธิษฐานเงิน 100,000 บาท เมื่อคุณร้องขออธิษฐานเงินไป 100,000 บาท แล้วคุณปล่อยวางค่ะ คุณรู้สึกเข้าไปเลยว่า คุณคู่ควรสำหรับเงิน 100,000 บาท แล้วคุณก็ลงมือกระทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อคุณใช้สภาวะของการที่คุณรู้สึกว่าคุณคู่ควร และคุณรู้สึกว่า คุณได้รับอย่างแน่นอน ยังไงก็ตามค่ะ คุณจะสามารถดึงดูดเงิน 100,000 บาทมาได้ ดังนั้นสภาวะในการที่คุณร้องขออธิษฐานเงินออกไป หรือคุณร้องขอสิ่งใดก็ตามในชีวิต คุณต้องรู้สึกเข้าไปข้างในของคุณภายในของคุณว่า คุณคู่ควรที่จะได้รับ คุณคู่ควรกับเงินจำนวนนั้น เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณคู่ควร คุณจะรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์จากภายใน แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถปล่อยวางได้ คุณไม่คาดหวังได้ และคุณก็ลงมือทำงานของคุณต่อไปค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องกำหนดทางมาว่าจะมาทางไหน คุณรู้เพียงแค่ว่าได้รับอย่างแน่นอนในทุกทิศทุกทาง การที่เราจะรู้สึกว่าเราคู่ควร คือการที่เรารู้สึกว่าเราได้ทำประโยชน์ออกไป ต่อผู้คน คุณจะรู้สึกเลยว่าคุณมีคุณค่า เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่า คุณจึงมีความรู้สึกว่าคุณคู่ควรจะได้รับสิ่งที่คุณอธิษฐานออกไป เมื่อก่อนปิ๋วก็ไม่เคยเข้าใจคำว่าคู่ควรนะคะทุกคน แต่พอถึงจุดนี้ค่ะ ที่ปิ๋วได้ทำบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะไลฟ์สดหรือทำช่อง YouTube แม้วันนี้ผลลัพธ์ที่ได้มาค่ะ มันยังไม่ได้เป็นผลลัพธ์ตามที่เราปรารถนาและเราต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่ปิ๋วรับรู้ได้ เรารู้สึกถึงความสุข รับรู้ถึงความอิ่มเอมที่เกิดขึ้นจากภายในของเรา พอเรารู้สึกได้แบบนี้ค่ะทุกคน ปิ๋วรู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรารู้สึกว่าเราได้ทำบางสิ่งบางอย่างออกไป เราทำให้คนมีความสุข คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาไม่ว่าทางช่อง YouTube หรือทางช่องของเพจชีวิตเสกได้byปิ๋วธิรา ทุกๆคอมเมนต์ค่ะ มันทำให้เราเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา มันทำให้เราเติมเต็มความรู้สึกถึงคุณค่าภายในของเรา เมื่อนั้นแหละค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราคู่ควรที่จะได้รับ เรามีคุณค่า ปิ๋วบอกได้เลยว่าโดยเฉพาะโลกออนไลน์ สิ่งที่เราแบ่งปันออกไปให้กับผู้คนค่ะ เราอัดคลิปแค่หนึ่งครั้ง แต่คนที่เข้ามาดูคลิปเราค่ะ สามารถดูคลิปได้ตลอดไปจนกว่า Facebook เขาจะปิดตัวลง จนกว่า YouTube เขาจะปิดตัวลง นั่นเป็นการสร้างผลกระทบให้กับผู้คนจำนวนมาก เมื่อไหร่ก็ตามสิ่งที่คุณทำค่ะ สามารถสร้างผลกระทบในเชิงสร้างสรรค์ให้กับผู้คนจำนวนมาก เมื่อนั้นค่ะ คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้ เพราะคุณได้สร้างให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น สร้างให้ผู้คนมีชีวิตที่เขามีความสุขขึ้น เขาเบิกบานขึ้น ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ การที่คุณเป็นแม่ค้าขายออนไลน์ค่ะ แล้วผู้คนเห็นสินค้าของคุณเยอะมากขึ้นจากการที่คุณโปรโมทจากการที่คุณออกมาไลฟ์สดจากการที่คุณสามารถสร้างความสุขให้กับผู้คนจากคนที่เขาซื้อของคุณไปแล้วเขามีความสุขเขาอร่อย เขายิ้มได้ ดังนั้นค่ะ การที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างได้ผลนั้น สภาวะที่คุณต้องใช้คือคุณต้องมีสภาวะที่คุณรู้สึกอุดมสมบูรณ์จากภายใน และสภาวะที่คุณต้องรู้สึกว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณอธิษฐานออกไป เมื่อคุณรู้สึก ถึงภายในถึงความอิ่มเอมค่ะสิ่งที่จะส่งออกมาภายนอกค่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณจะยิ้มได้อย่างที่มีความสุขคุณจะรู้สึกเบิกบานคุณจะรู้สึกอิ่มเอม ซึ่งสภาวะแบบนั้นค่ะคุณกำลังสร้างสนามพลังงาน ที่เป็นสนามพลังงานแห่งความสุข ออกไปสู่ผู้คน สู่โลกใบนี้ แล้วผู้คนเขาจะรับรู้ได้ถึงสนามพลังงานแห่งความสุขของคุณ เมื่อเขารับรู้ได้ถึงสนามพลังแห่งความสุขของคุณค่ะ จักรวาล อนันตปัญญาพระเจ้า ก็เป็นคลื่นพลังงานซึ่งเป็นคลื่นพลังงานที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณดึงดูดออกไปคุณจึงได้รับผลลัพธ์สิ่งที่คุณอธิษฐานออกไปนั่นเองค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ปิ๋วอยากแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะดังนั้นค่ะการที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างได้ผล คุณจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องของการฝึกฝนจิต เพราะการฝึกฝนจิตค่ะสามารถทำให้คุณจับความรู้สึกจากภายในของคุณได้เมื่อคุณจับความรู้สึกจากภายในของคุณได้ คุณจะรู้ว่า คุณจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกของคุณอย่างไร คุณจะรู้ว่า ตอนนี้คุณมีสภาวะแบบไหนและคุณสามารถสวิตช์ความรู้สึกอารมณ์ของคุณได้ทันที และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับสภาวะของคุณได้ค่ะและคุณเปลี่ยนคลื่นพลังงานเปลี่ยนอารมณ์ของคุณให้เป็นอารมณ์แห่งความสุขสนุกเบิกบานรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และพอคุณทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีสนามพลังงานภายในตัวคุณ ที่เป็นสนามพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ และคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณอุดมสมบูรณ์ คุณคู่ควรกับทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณต้องการค่ะ แล้วนั่นนะคะ คุณจะสามารถดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดายมากๆค่ะ